มาแล้วครับ
สูบน้ำที่ค้างบริเวณภายใน
ผม มัน
โรงเรียนค่ะออกมา
ผมเจ
ผมที่อะไรวะ
กับรายการเรื่องเล่าเช้านี้
ไม่ใช่ พบกับผมสรยัต
เรามา ผมสรชิต
เอ้ยเราจะมาทำมาม่ากินกัน วันนี้เราจะทำมายำมาม่า
ไอ้สัตว์ตากล้องดูใกล้ๆ
นี่นี่ไม่ใช่มาม่าสิเราทำไวๆกินกันยำไวๆก่อนอื่นพวกเราแดกกันเยอะสามคนตากล้องแม่งก็แดกไปสี่ซองแล้วพวกเราก็แดกคนละซอง
ไวๆ
ก็ หกซอง
แล้วจะถ่ายทำพี่อะไร
หกซองแกะแล้ว ตอนแกะไม่ได้ดูเดี๋ยวค่อยซื้อมาใหม่เดี๋ยวค่อยแกะให้ดู
เอารอน้ำเดือดอยู่นะครับ
น้ำเดือด ตอนนี้ กำลังเป็นน้ำอุ่นเขาบอกว่าน้ำอุ่นมีปลาฉลามเสืออยู่ทั่วไประวังครับมีปลาฉลามเสืออยู่
ไร้สาระ
โอเค มึงจะรอมึงเดือดมึงจะถ่ายจนมันเดือดเลยเหรอ มึงจะทำอะไร มึงก็พูดดิมึงชี้
พูดได้พูดได้
พูดดิมึงอย่าชี้ทำไม
เอาลงเลยมันเดือดแล้ว
ยัง ยังยังไม่เดือดเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะเดือดที่นี่คือแม่ครัวของเราเจ๊ต้อยแห่งร้านส้มตำเจ๊ต้อย
แม่ครัว หัวหัวหน้าแม่ครัว
หัวหน้าแม่ครัวเป็นเป็น master master cook
แล้วมึงจะเป็นไอ้นั่นอะไรที่โฆษณาอะไรอะ
เอ้าเอ้าเชี่ยเชี่ย
ไอ้อะไรนะ
เราไม่ใช่ครัวกากาศเราเป็นครัวเกรียน
เขาเรียกอะไรวะไอ้คน
เราใส่ไปหมดเลยนะครับ
ใส่
ไม่ ใส่นี่ใส่มาม่านี่ไอ้ใส่ไวๆ นี่ครับ
ชามนี้มึงกะกินหมดกันไหมเนี่ย
หมดหมดหมดหกคนไอ้ทัศน์ก็แดกไปสี่ซองแล้ว
หกคนที่ไหน
เฮ้ยหกซองไอ้ทัศน์ก็แดกไปสี่ซองแล้ว นี่ครับเราใส่มาม่าลงไป มาม่าที่จะอร่อยต้อง ประมาณนี้ครับ
ไม่ได้ผัดเหรอยำ
ใส่ ยำยำ
สายตำมาม่าเนี่ยนะ
ยำที่ไหนอะมาจากไหนล่ะสูตร
ยำเหมือนยำวุ้นเต้นนะไม่เคยกินเหรอยำมาม่าเนี่ย
ไม่เคยหรอก
เกรียนที่สุดแล้วนะในบรรดายำมาม่าเนี่ย
เอาไปปล่อย
เหยียบแมว
ปวดหัวกับแมว
มีซอสแท็กอะไรด้วย
เหยียบแมว
สต็อปไปก่อน
อยู่ไว้ก่อนเดี๋ยว